Hello everyone, welcome to the สุดยอดนักอ่านศรีเอราวัณ Library S P K Show and hi, my name is สุกัญญา บุรมศรี but you can call me Am. Today แอมจะมาแนะนำหนังสือฝึกทักษะภาษาอังกฤษ ที่มีชื่อว่าภาษาอังกฤษมปลาย Short Note จัดทำโดยหน่อมแนมซังค่ะ โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ จะเหมาะกับการอ่านทบทวนบทเรียน และการอ่านหนังสือเตรียมสอบอย่าง A-Level ที แกต และ เน็ต แซด ค่ะ โดยเนื้อหาหลักๆของหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะมีเป็นการอ่านแบบ reading vocabulary conversation และ identification ค่ะ โดยในแต่ละเนื้อเรื่องนะคะ ก็จะมีข้อสอบตะลุยโจทย์ให้เพื่อนๆได้ลองทำ พร้อมกับเทคนิคและการวิเคราะห์โจทย์ต่างๆ ของภาษาอังกฤษให้ด้วยค่ะ หลังจากที่แอมได้อ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้วนะคะ แอมมีความรู้สึกว่าแอมเริ่มเข้าใจภาษาอังกฤษได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น และเข้าใจเทนส์ต่างๆ ได้เยอะขึ้นด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังทำให้แอมเนี่ยมีคะแนนสอบภาษาอังกฤษได้ดียิ่งขึ้นจากเดิมเยอะเลยค่ะ การที่เพื่อนๆจะมีคะแนนสอบภาษาอังกฤษได้ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ย แอมอยากให้เพื่อนๆลองเปิดใจอ่านหนังสือภาษาอังกฤษวันละนิดวันละหน่อย เพื่อเป็นพื้นฐานภาษาอังกฤษให้กับตัวเองในอนาคตด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้แอมขอฝากหนังสือเล่มนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอมขอจบรายการเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ